กฎก็คืออ่าเราจะเล่นกันสองในสามนะก็คือใครชนะสองก่อนชนะเลยการแบนตัวจะแบนได้ทีมละหนึ่งตัวหรือว่าจะแบนสไตล์หรือจะแบนวิตี้ก็ได้นะครับ
Listening to you harp on about some new soulmate. She's so perfect, blah blah blah.
อีกคนนึงเขาพยายามแบบเล่นเล่นแปลกๆอีกคนนึงเขาเล่นโหด
One day, come to me, confess your love. Let me stay, confess your love.
ว่าแล้ว
Let me stay, confess your love.
แล้วน้องเต็มแล้วด้วย
มันเริ่มเยอะขึ้นมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะเยอะขึ้น ลิ้นพัน
โอ้โหเต็มเลย
เขาเล่นนี้นะตาเลยอ่ะ
หากทุกคนกำลังมองหาเพจจำหน่าย ไอ ดี อาร์ วี และ Free Fire ขอแนะนำเพจนี้เลย เพจ Time Noi ชอบมีหลากหลาย ไอ ดี ให้เลือก มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่น มีทั้ง ไอ ดี แอค skin มีทั้ง ไอ ดี เน้นตัวละคร และมี ไอ ดี ปืนเจ็ดหรือว่า ไอ ดี เน้นชุดในตำนาน มีหลากหลาย ไอ ดี ให้เลือก สามารถเข้าไปเลือกดูกันก่อนได้เลยนะเครดิตดีปลอดภัยแน่นอน
อืม นาน
มันเห็นไม่เห็น
ไปกินข้าวแล้ว
กูรู้งี้กูเปลี่ยนมิกาเกะตอนเข้าเกมดีกว่าไอ้เหี้ย
อุ้ยมาแล้วหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หรือว่ามิมินครับ
มาครับไม่มาแล้วมันเอาอะไรมาวะ
ก็ฮิโตะ
โตะ
อ๋อฮาเกมะ อ๋อก็อ๋อเข้าใจแล้วคือคือเมื่อกี้จะจะให้คนนี้เล่นถ้าสมมติคาเงมะโดนแบนก็คือให้คนให้ให้คณะมาแทนไง
โดนหน่วง สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามึงบอกบอกมึงบอกทางไหนเดี๋ยวกูไปไปอีกทางดีกว่าแล้วกูจะไปเคาน์เตอร์อีกทางหนึ่งเอา
เอ้าออกทำไมอ่ะ
ไปเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัว
ถ้ามันเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลากูบอกแล้ว
อืม
เอา
โดดเวอร์เลยกู
ไปเปลี่ยน ability มั้งทั้งนั้นอะ
ไอ้เหี้ยโนเข้ามาดู ว้ายสวยแล้วมึงคนเดียวสี่ลูกเลยเหรอ
ได้เหรอวะ เก็บแตกไป
อุ้ย
นี่ โดนกูดัก
แหลหินต่อ
ใช่
เฮ้ย และเซตนี้เล่นเป็นทุกตัว
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โห
ตาหน้าแบนมีแค่เกะ <laughs> แต่ตาหน้ามีแค่เกะไม่ได้เล่นนะอย่าลืม แต่เขาไม่รู้เขาไม่รู้
ว้า
เพราะคือพูดง่ายๆคือพวกเราพยายามเปลี่ยนเปลี่ยนให้ทุกคนได้เล่นไง แต่ส่วนมากทุกคนก็คิดว่าจะเล่นตัวเดิมกันอะไรเงี้ยตาไหนที่ชนะประมาณนั้นละมั้ง แต่จริงไม่ใช่นะ
โอ้โหสวยสวยเลยอันนี้สวยไม่ใช่สวยนะอันนี้เราสวย
กูนึกว่าฮินโตะจะตบไอ้เหี้ย
คือ ไม่มันเปลี่ยนทิศทางด้วยแหละเปลี่ยนคือตอนแรกอะถ้าถ้ามันทิศทางเดิมมาโดนกูแล้ว
เออ รับแล้วเพื่อน
เออ
ลั่นเลยอะลั่นอะ
สเตวักเลย <laughs> ใจเย็นนะ
เอ็กควิกเอ็กควิก
กลัวนะอันนี้สติลบล็อกเนี้ย
เอ็กควิกเอ็กควิก
อืม
ว่า
ร้อย
เขาไม่มีเอ่อเพิ่มทัดมั้ง ตามเมื่อกี้เหมือนจะเอ๊ะแต่ว่าตอน
เลย
อ๋อมันมีคนใช้โรลลี่ทันเดอร์หนึ่งอันอะที่แบบพุ่งพุ่งนั่นอะ
อุ้ยไอ้ที่ลืม
อืม
ไม่เป็นไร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 
ไอ้ทอมลืม ลืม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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น
ตายตายไปตัว
อย่าแตกตื่นอย่าแตกตื่นอย่า
ลง
ตาย
แตกตื่น
มาลงมา
ไปเลย
อย่าเอออย่าแตกตื่นอย่าแตกตื่น
ไปยา
เฮ้ยวิน
ตบเบาขนาดนี้นี่มันอะไรกันครับเนี่ยตดหรือเปล่า
บอล ไม่ บอลบอลเอ้ย
เฮ้ย
บอลมันต่ำไปนิด
ต้องมีมีอีกต้าทันเหรอ
อืม
สวยมาก
ศูนย์สิบแปดไงศูนย์สิบแปด
อ๋อ มันเป็นจังซี่นี่เอง
ฮะ ของดีมาแล้วเพื่อน
อืม
อุ้ย
อุ้ยพี่
อุ้ยฮะอุ้ยเหี้ย
ชี่กู
รู้มือได้ไงวะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่ไม่มันมันจะทะลุมือมึงมึงมันทะลุมือมึงมันก็ไม่แปลกหรอกอะมันตบจากข้างนอกไม่ใช่ข้างใน
สวยวินสวย สวยกดให้โลกจำวินกดให้โลกจำไหม
ส่ง ส่ง ส่งกระแสจิตไปเมื่อกี้นี่
เราเราเรามันดูโออ่ะเรามันดูโอในกดแหลงเอาให้สุด
อืม อุ้ย
อ๋อ
โดนโดนโดน โดน
อืม
โดน
ทูสโลทูสโลสองลูกติดแต่ลูกลูกสุดท้ายไม่ทูสโลอะ
เออโดนโดน
ไอ้เหี้ย ไม่จริงๆลูกสองอะฮะทำไมกูได้เสิร์ฟอีกแล้วอะ ฮะ
โอ
โดนโด้ นโดน
ย
ไม่กูได้เสิร์ฟบ่อยมากเลยนะ
โดน
ไม่รู้คิดเองหรือเปล่าเมื่อกี้กูได้เสิร์ฟสี่ลูกเลยมั้ง
อุ้ยเอ้าอุ้ย
อืม
ไม่ไม่ได้ได้
ติดเน็ตอ่ะ
เด้งเน็ต
เน็ตได้เน็ตเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เน็ตอ่ะน้องไม่อยากได้ติดเน็ตอ่ะเออไม่อยากได้ เออไม่อยากได้ไม่อยากให้มันลงอ่ะ
เอ้ยใครใครคนใบ้บอกว่า
เด็กหลุดเด็กหลุดเต็นมาพี่ทำ
อุ้ย
มีโคนเมื่อกี้เนี่ย รับแล้ว
โอ้ยเชี่ยทูสโล
อืม
เด้งเน็ตแต่ลงนะลูกเนี้ย
ทำกูงัดก็ไม่ได้ อุ้ยไอ้สัตว์เอ้ยกูเล่นพลาดเองกูเล่นพลาดเองโทษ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 
ไม่เป็นไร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 
กลับกลับกลับขอโทษเพื่อนกลับกลับขอโทษ
ไม่เป็นไร ก็แค่ถ้าถ้าแพ้รอบสามไอ้พวกคนที่อยู่รอบสามก็ไม่ได้เล่นแค่นั้นเอง
เหลือ
อื
ฮะ
มอืมอืมมึงอะตัวดีเลยตอนเนี้ย จริงจังหน่อยดิวะเฮ้ย
จริงจังอยู่
เฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ย ยังไงจริงจังหน่อยดิน้อง
เฮ้ยมันจ้องว่างเจ็ดลูกแล้วนะเว้ยมันจ้องว่างเจ็ดลูกแล้วทีนี้หน่อย เฮ้ยกูรับเองกูรับเอง รับแล้วน้อง
เฮ้ย
อุ้ย
ทำไมมันทะลุกูวะ
กูตกว่ะ
เพราะอะไรกัน
เพราะอะไรกันเมื่อกี้กูถึงวาร์ป รับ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 แล้วโอ้ยไอ้ทามเฮ้ยมึงอะไรมึงเนี่ยมึงมึงอะไรเนี่ย เฮ้ย
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
เออวินสวยน้อง
ก็กูบอกแล้วว่า
กูจะปั๊ม stack อ่ะไอ้เหี้ยแม่งลบ stack กู เจ็บคอไปเลย
ออกออกแล้วเมื่อกี้
เอ้ยเอากูโทษเอาอ่ะอ่ะอ่ะดีเฉยเลยดีเฉยเลยว่ะเฮ้ยแปลกๆเลยวินวิน
อืม
อุ้ย
อืม
สติลบ็อกสติลบ็อกเซตธรรมดาก่อน
อืม
อุ้ย กูเอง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 
ไม่เป็นไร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 
มีมีวันทัดมีวันทัด
โอเค
มีวันทัชชิ่งมีวันทัชชิ่งเหรอสวย
พี่มีเปลี่ยนทิศทางนะ
รับแล้วน้องมือเต็มแล้วด้วย ฝูยสวย ถ้าเราไม่เล่นพลาดเราไม่โดนตีตูดมาขนาดนี้เวน ยี่แต่ละตัว
ขอโทษได้ไหมล่ะ เซตธรรมดา
บอลข้ามเอ้า
สูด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 
ขันเลยไอ้ยี่กูคันหัวเลยสัส
เฮ้ยกู กูกูกะจะให้มึงเซตไอ้นี่ด้วยเมื่อกี้อะพี่แข่งอยู่นะ
ถึงกับเบอร์อะ อืม
ใครลงมาวะ
ถ้าเนาะถ้าถ้าถ้าจะดูไปดูข้างบนนะข้างบนแชร์จอให้ดูอยู่
อืม
มันมันระแวงกูหรืออะไรวะมันเลยไม่ค่อยกล้าตบกันอะ
เหมือนเซตพลาดมากกว่านะเมื่อกี้ ข้างนี้มาน่าจะเซตพลาด เนี่ย
อืม
อืม เซตไม่คุยกับเพื่อนเลยอ่ะอันนี้พูดตรง
ไม่
เขาไม่เขาเปิดไมค์เขาเปิดไมค์กันอยู่นะ
ไม่ใช้แอดวานซ์ด้วยนะ ไม่ใช้ advance ด้วยนะ
อืม เนี่ย
ๆเฮ้ยโดนแล้ววะ
คูลดาวว่ะคูลดาว
ไม่เป็นไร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 
ชี้ไปชี้ไปชี้ไปชี้
อืม ยี่ห้าสิบเลขกำลังสวย
เฮ้ยโดนบอลสองบอลสองบอลสอง
เฮ้ยผมเอง ฮะ
เมื่อกี้บอลสอง
เบรก
อัปเป
ฮะ
ไอ้ทามชิบหายละ สวยเฮ้ย
<gasps>
บอลสามบอลสาม
มันต้องตบเลย
ต้องตบเอง
อัตหิ
แปลกๆว่ะไอ้เหี้ย
อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
พี่ไทม์กูเล่นแปลกๆว่ะเว้ยพี่ไทม์กูเล่นแปลกๆว่ะ
ก็กูบอกวันนี้กูไม่สบาย
เออ
แป๊บหนึ่งนะแฟนแฟนทักมา
ไม่สบาย โอ้โห
รวบ รวบเฮียเฮียครับเติมหน่อยครับเฮีย
แป๊บดีครับรีบเหรอ
สองวิไว้สองวิไว้
ไอ้เขาเข้ามานักหนาเว้ย ระวัง อืมติดบล็อก
เลยติดบล็อก เออ กินนิ่มอ่ะ มึงมึงกดมึงกดดูสกอร์กันดิไอวินมึงกดดูสกอร์กัน
อืม <chuckles>
<laughs> สวยจบ
เรียบร้อ
เออไป
ย
ขึ้นเดียวาวิน
โอเค
Let's go กลับ
เดี๋ยวไปเปลี่ยน ตีก่อน